สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่สีดารีสอร์ท ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก กำลังพาทุกท่านเดินทางไปร้านขายของฝากครับที่ร้านสราญรมย์ ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก อยู่ริมถนน รังสิตนครนายกหรือทางหลวงหมายเลข 305 ครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ออกจากรีสอร์ท เราไปใช้ทางหลวงหมายเลข 3049 มุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครนายก แล้วไปต่อด้วยทางหลวงหมายเลข 305 ครับมุ่งหน้าตรงยาวไปถึงร้านสราญรมย์เลยครับ ข้างหน้าออกจากซุ้มครับ เลี้ยวขวาไปน้ำตกนางรองเลี้ยวซ้ายไปตัวจังหวัดนครนายกครับเราเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3049 มุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปเขื่อนขุนด่านปราการชลตรงไปจังหวัดนครนายกครับเราขับตรงไปครับ แยกเขื่อนท่าด่านครับตรงนี้เราขับตรงยาวไปครับ ไปวังตะไคร้เลี้ยวขวาข้างหน้านครนายกตรงไปสระบุรีตรงไปเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกสาลิกาไปน้ำตกสาลิกาเลี้ยวขวาครับไปปราจีนบุรีกรุงเทพนครนายกสระบุรีเบี่ยงซ้ายเราเบี่ยงซ้ายครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาครับซ้ายมือ ข้างหน้าแยกประชาเกษมครับเราขับตรงไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือทางเข้าวัดพรามณีหลวงพ่อปากแดงครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือตลาดโรงเกลือครับ ตลาดโรงเกลือด้านซ้ายมือเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกศิลาทองเลี้ยวซ้ายไปจังหวัดปราจีนบุรีตรงไปนครนายกเราขับตรงไปครับ ไปปราจีนบุรีเลี้ยวซ้ายครับนครนายกตรงไป แยกศิลาทอง ข้างหน้าเป็นทางแยกครับไปสระบุรีใช้ทางหลวงหมายเลข33ตรงไปครับ ไปกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลข305เบี่ยงซ้ายครับเราเบี่ยงซ้าย เบี่ยงออกซ้ายครับ เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข305หรือถนนรังสิตนครนายกครับ ขับมุ่งหน้าตรงยาวไป ข้างหน้าแยกสามสาวเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบ้านสร้างเลี้ยวขวาไปอำเภอองครักษ์ไปรังสิตปทุมธานีกรุงเทพเลี้ยวขวาครับ เราเลี้ยวขวาครับ แยกสามสาวครับ ทางแยกสามสาวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วขับตรงยาวไปครับ ข้างหน้าแยกสุพรรณิกา เลี้ยวขวาไปถนนเลี่ยงเมือง ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลเลี้ยวขวา ตรงไปรังสิตปทุมธานีกรุงเทพตรงไปเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือร้านขายของฝากร้านสราญรมย์ครับด้านซ้ายมือข้างหน้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับสราญรมย์ศูนย์รวมของฝากศูนย์อาหาร ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึง ศูนย์รวมของฝากร้านสราญรมย์ ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ